ครับก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ เราได้สร้างโจทย์คณิตศาสตร์ขึ้นมาทั้งหมด 2 ข้อ แต่เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมได้สร้างเพิ่มมาอีก 1 ข้อ เพื่อให้เรามองเห็นภาพรวมที่จะเกิดขึ้นตอนที่เรากดเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับ กดที่ play ครับหลังจากที่เรากด play เข้ามานะครับ เขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเล่นแบบไหน ในตัวอย่างนี้ผมจะเล่นแบบที่1นะครับ ก็คือผู้สอนกับผู้เรียนเล่นด้วยกันในห้องนะครับ กด teach ครับหลังจากนั้นนะครับเขาจะให้เราเลือกครับก็คือ Classic แล้วก็ Team Mode Classic ก็คือ1ต่อ1 1 คนต่อ 1 เครื่องนั่นเองนะครับ ส่วน Team Mode ก็คือเล่นเป็นทีม เดี๋ยวในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะเลือกเล่นแบบ Classic นะครับ ก็กดไปที่ Classic ครับ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะแบ่งหน้าจอออกเป็น 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายก็คือฝั่งของคุณครูนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาคือฝั่งของผู้เรียนนะครับ ที่เป็นรูปโทรศัพท์นะ จริงเราสามารถเล่นผ่านโทรศัพท์หรือว่าเล่นผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ โอเค เรามาดูฝั่งของคุณครูก่อนนะครับสังเกตตรง player นะครับ ตอนนี้เรามีผู้เล่นทั้งหมด 0 คน เพราะว่ายังไม่มีใครเข้ามานั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เขาจะมีเกม PIN ให้เรานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เราต้องส่งให้กับผู้เรียนของเรา เพื่อที่จะให้ผู้เรียนของเรานะครับ เข้ามาร่วมแข่งขันได้นะครับทีนี้บางคนอาจจะยังงงอยู่ว่าแล้วนักเรียนของเราเนี่ยจะเข้าได้ยังไงนะครับ ก็อย่างที่เขาบอกครับ join at www.kahoot.it นะครับ ตรงนี้นะ หรือว่าผ่านแอปพลิเคชัน Kahoot นะครับ คือเข้าได้ทั้ง 2 ทางเลือกนั่นเอง ทีนี้พอนักเรียนของเรานะครับ เข้าผ่าน www.kahoot.it หรือว่าผ่านแอป Kahoot นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบฝั่งขวามือนั่นเองนะครับ ที่อยู่ในรูปโทรศัพท์นะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝั่งซ้ายมือเป็นของคุณครูนะครับ หน้าจอของครู แล้วก็ฝั่งขวามือเป็นหน้าจอของผู้เรียนนะครับ จากนั้นผมจะเป็นผู้เรียนเข้าไปทำแบบทดสอบนะครับ ก็กรอก PIN เข้าไปครับ พอนักเรียนใส่ PIN เข้าไปแล้วนะครับ ก็กด enter นะครับ จากนั้นเขาบอกว่าให้ใส่ nickname ให้ใส่ชื่อลงไปนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะใส่เป็นเด็กชายแดงนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ สังเกตนะครับ ตรงหน้าจอของครูนะครับ ก็จะมีชื่อเด็กชายแดงเข้ามา และ player ของเราจะมีทั้งหมด 1 คนนั่นเอง ทีนี้ถามว่าเราต้องการเอาเด็กชายแดงออกจากห้องของเราก่อนได้ไหมได้นะครับ ให้คลิกไปที่เด็กชายแดงครับ ทีนี้สังเกตหน้าจอตรงฝั่งคุณครูนะครับ player ก็จะเป็น 0 คนนั่นเอง ส่วนของผู้เรียนก็จะกลับมาตรงหน้าใส่ PIN ครับ เดี๋ยวผมจะให้ผู้เรียนเนี่ยใส่เข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ กด enter ครับ เสร็จแล้วก็ใส่ชื่อเหมือนเดิมครับ พอใส่ชื่อเสร็จแล้วนะครับ กดโอเค สังเกตตรงหน้าจอคุณครูนะครับ ตอนนี้ก็จะมีผู้เล่น 1 คนชื่อว่าเด็กชายแดงนั่นเองนะครับ หน้าจอของผู้เรียนนะครับ ก็จะบอกว่าตอนนี้คุณเข้าไปอยู่ในห้องเรียนแล้วนะครับ โปรดสังเกตชื่อคุณที่หน้าจอของคุณครูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาลองทำแบบฝึกหัดกันครับ ให้คุณครูนะครับ กดตรง start นะครับ เพื่อเริ่มทำแบบฝึกหัดครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ พอกดเริ่มเกมนะครับ หน้าจอของครูก็จะนับถอยหลังแล้วก็โชว์โจทย์ ส่วนหน้าจอของผู้เรียนนะครับ จะให้เลือกคำตอบว่าจะตอบข้อไหน ในข้อนี้ผมจะลองตอบผิดดูนะครับ สังเกตหน้าจอของผู้เรียนนะครับ เขาบอกว่า incorrect นั่นหมายความว่าทำไม่ถูกนั่นเองนะครับ ส่วนหน้าจอของคุณครูนะครับ ก็จะรายงานผลว่าข้อ1เนี่ยตอบมากี่คน ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ตอบมากี่คนนะครับ แล้วก็ข้อไหนเป็นข้อที่ถูกนะครับ ก็กด next ครับ หลังจากที่กด next เข้ามานะครับ หน้าจอของคุณครูเนี่ยก็จะสรุปผลทั้งหมดออกมาอีกทีนึงนะครับ ว่านักเรียนคนไหนได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ กด next เพื่อทำข้อต่อไปครับ สังเกตนะครับ หน้าจอของผู้เรียนก็จะเริ่มนับถอยหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ โจทย์ข้อที่ 2 ก็คือ ความน่าจะเป็นคุณคิดว่าแมวตัวนี้ชื่ออะไร เดี๋ยวผมจะลองตอบให้ถูกดูนะครับ หน้าจอของผู้เรียนเราก็จะเป็นสีเขียว correct นั่นหมายความว่าทำถูกนั่นเองนะครับ ส่วนหน้าจอของครูก็เหมือนเดิมครับ สรุปผลนะครับ กด next ดูครับก็จะบอกว่าเด็กชายแดงตัวนี้มีคะแนนเป็น 550 คะแนนแล้วนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดมีหลายคนก็จะแสดงชื่อออกมาแล้วก็คะแนนนะอันนั้นก็จะสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ กด next เพื่อทำข้อต่อไปครับ ข้อสุดท้ายนะครับ น้องหมามีกี่ขา ในตัวอย่างนี้ผมจะให้นายแดงไม่ตอบ สมมติว่านายแดงคิดข้อนี้นานเกินไปนะครับ แล้วลองสังเกตหน้าจอว่าเกิดอะไรขึ้นครับ หน้าจอของผู้เรียนก็จะบอกว่าหมดเวลานั่นเองนะครับ คือคิดข้อนี้นานไปหน่อยนะครับ ส่วนหน้าจอของครูนะครับ ก็จะรายงานผลเหมือนเดิมครับว่าใครตอบข้อไหนเท่าไหร่นะครับ ก็กด next ครับ พอมาถึงข้อสุดท้ายนะครับเขาก็จะรายงานผลว่าใครได้คะแนนสูงสุดนะครับจะได้เหรียญทอง เหรียญเงิน แล้วก็เหรียญทองแดงนั่นเองนะครับ ทีนี้พอนักเรียนเห็นคะแนนตามนี้เขาก็จะมีความตื่นเต้น แล้วก็สนุกสนานไปกับเรานั่นเอง เห็นไหมครับว่าการสร้าง Kahoot ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณครูนะครับ ลองเอาไปเล่นดูในห้องเรียนนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะครับว่าผลเป็นยังไงสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ